มาแหละจังเอ้ยน้องทั้งนั้นซึ่งสิมาไหวมาขอบัดนี้ แม่นบ่
แม่น
อืมไปจักมือไปบ้านพี่น้องไปเห็นบ้านเพิ่นเป็นนี่ไดแตกต่างกับบ้านเฮาอยู่บ่
ก็แตกต่างอยู่บ้านเพิ่นเป็นบ้านบ่กว้างบ้านหลังคาบ่หลายบ้านบ่ใหญ่
อืมบ้านบ่ใหญ่เนาะ
บ่แม่นบ้านใหญ่คือบ้านเฮา
โอ้เป็นแบบได้ไปเห็นน่ะเป็นแบบงามอยู่บ่คักอยู่บ่
มีแต่ภู
มีแต่ผู้แต่เขา อ๋อม่วนอยู่บ่ไปนะ
ม่วนอยู่
อืมบ่อยากมาซ้ำบ่
เฮ็ดแนวใดเราบ่ถิ่มได้ ตั้งใจใส่ใจอยู่นั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดให้ได้เด้
อืม
ซูซี่ได้ข่อย
คนซูซี่โอ้คนซูซี่เนี่ยได้เนาะมะนาวเออ
ก็เลยคิดว่าว่าแม่น ใบขะลองให้เพิ่นแล้วนี่แม่นเราบ่เมื่อคักๆแม่นได้มาล่ะบ่เมื่อจังได๋ก็บ่เมื่อคักๆเลยเกิดว่า
เออ คือคือว่าคือในใจแม่นบ่
เออคือในใจข่อยดอกเกิดว่าโอ้ยจังได๋เราก็บ่เมื่อนี่ได้มาแล้วโอ้ยว่าจังได๋เด้
เออ เออเออ โอ้เพิ่นเจ้าชวนเรามาแต่เราบ่อยากมาแม่นบ่
บ่อย่างมัน
โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุวรพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นทางภายในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาเด้อเนาะ โดยเอามาพบมาเจอกับทางสาวไลในมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะก็อยู่เฮือนน้องมะนาวเพิ่นเด้อเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาแต่เช้าแน่พี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าน้องเพิ่นก็สิไปให้ไปหน้าแล้วก็ทางสาวไลก็ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนั่นเนาะทุกคนเนาะ กลับมาดีน้ำน้องเพิ่นตอนเช้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โดย พอดีทั้งสาวไลมาลกมาเมื่อนี้เนาะก็อยากมาโอ้บลมมาถามเบิ่งน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะมาเป็นจังใด ไปเยี่ยมบ้านปู่บ้านย่าว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าได้พูดได้คุยกันเรื่องอ่าสิไหวสิคอบ่หรือว่าจังใดหั่นแหละเนาะ ว่าเพิ่นได้เมื่อ บ้านปู่บ้านย่านี่ก็คือว่า อ่าจักจะคืนพี่น้องเอ้ยทั้งสาวไลก็บ่ได้ฮู้เนาะเพราะว่าเพิ่นเมื่อกันสองคนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็มีแต่ว่าเขาไปโอ้ไปร่มแล้วก็ไปถามทั้งน้องมะนาวกับทั้งผัวเพิ่นเลยว่าซั่นเนาะมีการวางแผนสิไหวสิคอสิแต่งกันเดือนใดปีใดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ อ่าได้ยินทางอ้ายเพิ่นว่าว่าวิทย์ออกพรรษาเนาะสิได้ไหวได้คอว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้มันก็วิทย์ออกพรรษามากะได้มื้อแล้วนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เมื่อเยี่ยมยามถามข่าวกันอยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะสิเอาแบบใดคุยกันแบบใดหั่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยอาจังใดก็เพื่อบ่เป็นการซักซ่าเสียเวลาเนาะค่ะโอ้ไปร่วมไปคุยกับน้องเพิ่นเลยเนาะโดย เปิดภาพมาก็เจอกับทางน้องมะนาวพี่น้องเอ้ยอ่ะสำบายด
สบายีดี
โดยสำบายดีเนาะ ว้าตัว ไม่ได้เห็นกันเดินเติบเนาะเห็นตะกี้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปกันยากเนาะ อืมยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
อืม <laughs> โอ้มีอย่างอีกแล้ววันนี้เอาตอบไปมัดข้าว
เอาโต๊ะไป
เออเออเออ ใกล้อีกแล้วแล้วเกี่ยวข้าว
ยังก็บ่หลาย
ยังบ่หลายโอ้มันชุกบ่พร้อมกันบ่
ยังเก่า บ่พร้อมกัน
อืม เกี่ยวจักมือกะว่าสิเดียวจักมือ
เกี่ยวมื้อนี้ก็เบิดข้าวแก่แล้ว
เกี่ยวมื้อนี้ก็เบิดข้าวแก่
ยังแต่ข้าวบ่แก่
อ๋อโดยโดยพี่น้องเนาะเพราะว่าข้าวมันแก้วพร้อมกันเนาะอืมอืมอืม โดยเฮ็ดกินหยังมื้อนี้ตอนเช้า
กล้วยจิโร่
กว่าจิโลได้มาแต่ใส่
กล้วยจิโร่เตอคุดตะวันนี่
พุทธวานนี่
กินบ่เบิดคืนนี่นะ
ว้า <laughs> เออเป็นหยังเสียงคือบ่ค่อยมีถ้าเสียงเป็นหยัง
มันไอ
ไอ
อืม
โอ้ ไปกินหยังมาคือไอแท้
กินอบติ้นวานนี่กะ
ว้ากินโอวัลตินกินของหวานก็เราเฮ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> เสียงบ่มีได้เสียงแหบเลยฮะ
กับเกล็ดในแต่เป็น
โอ้กินในแต่เว้นกับกินโอวัลตินมันเข้ากันเด้มัน
อืม
นั่นได้นะทุกคนเลยเนาะ เจ็บคอได้น่ะนะ อืม ถ้ามันน้ำอากาศร้อนมากินน้ำเย็นน้ำแม่นบ่
กินน้ำเย็นนะ
แน่ <laughs> ก็จะกินหลายเด้อเจ็บคอเนาะทุกคนเลยเนาะ อืมเป็นที่ไดไปบ้านย่า
ก็ ไปบ้านป้า
บ้านป้าบ่บ่
เออ
อืมเป็นที่ได
เพิ่นว่าเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำพุ่นเพิ่นสิมา
อ๋อแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่
เออ
อืมแต่วันนี้ทางอันผัวจะได้เป็นแล้วเกี่ยวข้าวบ่เพิ่นสิลงไปไทยซะ
ก็ชามชี้มือเพิ่นก็ไปแล้ว
หากแต่ว่าก้าวว่าแรกเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นขึ้นมาใหม่สิบ่
เพิ่นมาใหม่
ขึ้นมาแล้วจังเอ้ยน้องทั้งนั้นจึงสิมาไหวมาขอบัดนี้ แม่นบ่
แม่น
อืมไปจักมื้อไปบ้านป้า
ไป นอนสองคืน
นอนสองคืน ไปไว้ได้นั่งรถทัวร์บ่
นั่งรถตู้ไป
ขี่รถตู้ไปไปกับไผอะนะ
ไป หลายคนอยู่
จะคนไปเหมือนกันน่ะ มีไผเนี่ย
โอ้ถึงชอดสิบคน
ว้าไผกับไผนะ
มีแต่แขก
มาแล้วคนที่ไปนำเจ้าอะนะ
ไปแต่เราก็ป่วยนะ
ไปเจ้ากับผัวสองคน
แม่น
โอ้เอาทั้งตู้ซิดแล้วบ่ได้ไปนำบ่
บ่
อืม
เรายากเวียกแล้ว
แล้วอยากเวียกเราติ
อืม
อ๋อก็ไปแต่ชิมเจ้าสองคน อืม ไปนอนสองคืนบ่
นอนสองคืน
อ๋อไปฮอดพุ่นจักโมง
พอพุ่นก็ สี่โมง
สี่โมง
สี่โมงแลง
สี่โมงแรง ว้าไก่บ่
ไกล
ไก่ <laughs> เออ ไก่ว่าสัตว์พี่น้องไปเห็นบ้านเพิ่นเป็นนี่ไรแตกต่างกับบ้านเฮาอยู่บ่
ก็แตกต่างอยู่บ้านเพิ่นเป็นบ้านบ่กว้างบ้านหลังคาบ่หลายบ้านบ่ใหญ่
อืมบ้านบ่ใหญ่เนาะ
บ่แม่นบ้านใหญ่คือบ้านเฮา
โอ้เป็นแบบได้ไปเห็นเนี่ยเป็นแบบงามอยู่บ่คักอยู่บ่
มีแต่ภู
มีแต่ผู้แต่เขา อ๋อม่วนอยู่บ่ไปนะ
ม่วนอยู่
อืมบ่อยากมาซ้ำบ่
เฮาบ่อยากมาปานใด
<laughs> เออไปแล้วเขาบ่อยากมาบ่โอ้เห็นแบบไปบ้านเพิ่นมันมีภูมีเขามีอหย่างมันงามบ่
มันเย็นเดะ
มันงามมันเย็น
บ่ได้ร้อนนะเย็น
อืมมันเย็นก็เลยบ่อยากมา <laughs> เออเอาคำว่าบ่อยากมาสมมติว่าแต่งการแต่งงานสิมาอยู่พุ่นเลยก็บ่จักฉบับเลย
จักแหล้วพังเบิ่งแหล้วเมือกับแม่อยู่ผู้เดียวบัดนี้
เอาว่า อยู่พุ่นบัดงามเด้ซะถึงขั้นไปดิ่นไปเที่ยวไปเยี่ยมเพิ่นชื่อยังว่าบ่อยากมาเลย <laughs> โดยเนาะอ๋อนี่น่ะสิเตรียมไปหากันไปหน้าบ่บัดนี้
เออจักหน่อยก็ไปแล้ว
อ๋อนี่คือมีผ้าผูกแขนจ้ะ
เพิ่นผูกให้
อ๋อทางพุ่นบ่ อืมผูกแขนต้อนรับเนาะ
อืม
ต้อนรับหลานไผ่หรือว่าน้องไผ่บ่
น้องไผ่
อืม แล้วป้าเพิ่นก็ป้าเพิ่นน่ะเฒ่าเติบแล้วบ่ป้าเจ้าน่ะ
เฒ่าแล้ว
อืมจักปีอายุลาหูอยู่บ่
โอ้หกเจ็ดสิบแล้ว
อืมถือว่าเป็นอันแต่ผัวเจ้าเนี่ยก็ยังสี่สิบปลายแล้วเนาะ
อืม
อืมอันนี้ไอเลยทุกคนเลย <laughs> กินยาอยู่บ่ไอนะ
ยังบ่ได้กิน
บ่ได้กิน คือบ่ซื้อยาอมยาหยังกิน
ยังชื่ออยู่
อืม เด้ อืมไอพี่น้องเลยเนาะอ้าวหมักแตงนี่ผัก
อืมขอบใจเด้อ
อืมหมักแตงน้ำสวนเนี่ยเมียนไม่ตามกิน
ได้ได้
อืมแตงมันยังเป็นโบราณ ปลูกพอได้กินใช่แล้ว บ่ได้ขายเครื่องมูแล้ว <laughs> อันเด้ไอเลย <laughs> เอ้ยนะทุกคนเลยป้าขึ้นเทิงเฮือนปะ
ไป
อืมย้ายมุมบัดนี้ขึ้นมาเทิงเฮือนบัดนี้เนาะอ่า อืมพูดอะว่าแต่ลูกไอแม่ก็ไอคือกันบัดนี้ <laughs> เนาะ
เดี๋ยวปูบ่ได้กินกันดิ ปูบ่ได้กินยังไง
เออเออ โดยพี่น้อยเป็นนี่ได้คือกับพาทั้งเมียเมื่อบ้านนะไอ้ ฮะ
ถามเพิ่นพุ่นแหน่ทางเมื่อวานน่ะ
เอาว่าเราก็ว่าไกลแล้ววะ
ถามแล้วถามแล้ว
ถามแล้วนี่ถามอ้ายเอ็กแล้วบัดนี้
ก็ใกล้แล้วนะทางเมื่อวาน
อืมเนี่ยเป็นนี่ได้สาบาทนี่เมื่อฮอดเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าในใดแน่ทางน่ะเพิ่นสิมามื้อใดปีใด
เพิ่นขอเขาหน้าปลาแล้วแหล้วเขา เก็บเกี่ยวแล้วพุ่นน่ะ
โอ
จังสิ้มา
อืมเกี่ยวข้าวน้ำแล้วก่อน
แม่นคือว่าเพิ่นก็ยาก
อืมอืมอืม
ทางนี้ก็ยากคือกันเกี่ยว้เขาว
โอ อยากเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นคันบ่ว่าแล้วเรียบร้อยเบิดพุ่นแหละ
อืม เอาแล้วบัดนี้อัน
แต่ว่าข้อยนั้นสิได้ไปทำงานก่อน
โอ้อ้ายสิลงไทยก่อน
แม่น
อ๋อ
ทางนั้นเกี่ยวเขาวแล้วแล้ว ให้เพิ่นโทรหา นัดกันมา
เออเออ เออ
ข้อยก็สิมามาเลยบาดนี้
ออกมาแล้วอยู่บ้านเด้อบัดนี้
มาอยู่บ้านเลยบาดนี้
โอ้
บ่ไปได้
บ่ไปแล้วบัดนี้ติ
บ่ไปได้หาแนวใหม่
อืมอันนี้ <laughs> เป็นได้แต่ทั้งแม่นะคือว่าเอาตามนั่นบ่
เดี๋ยวก็ถามยากก็ถามเมื่อแล้วแต่ไปเขาผู้ถามผู้ได้บ่
โอ้เพราะว่าภัยก็ยากเนาะ
ไปกันยากลุงคูณกับผู้ดีแล้วเดี๋ยวไปเขาแต่งกันยากคือกันพุ่นว่ะ
อืมอืมอืม
ลุงคูณโทรมาคืนนี่
โอ้แม่นได้ทางหน้าเรากับข้าวเปื้ออยู่ข้าวสุกหลายซ้ำทางหน้าป่า
แม่ป้าใช่
เอาหน้าป้าอย่างคือกันเอื้อเอื้อน้องตัวแล้วหน้าป้ากองป้าเกงกับข่าวลาย
แม่นแล้ว คือลงทุนเก่งได้เราก็เฮ็ดผู้เดียวเราหน้าผู้เดียวหน้าวันผู้แต่แทบพูนผู้
อ่า เออ
เฮ็ดหน้าผู้เดียวเลี้ยงหลานแน่แล้วว่ะ
อืมอืม
เป็นก็ยากผู้นั้นเกี่ยวได้เกี่ยวเขาก็ได้เกี่ยวเขาเท่านั้นมันก็สบายอยู่แบบนั้นกันแล้วว่ะ
โดย เพราะว่าโมเมนต์ว่าแต่เฮายากเนาะมันยากกันทุกคนเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามเกี่ยวข้าวแน่
อืม แม่นจักว่าเพิ่นลั่นไหวลั่นหยังนะเราว่ะ
อืมอืมอืม
มันเพิ่นว่าลั่นไหวแล้วจะสิพ่อไปฮีบไปใช้เราว่ะ
แม่นมีแต่ว่า รอกันหั้นแหละเนาะฟังเบิ่งแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนี่ยก็ไปหาเงินหาคำเพิ่มอีกก้อนทุกคนเลย อืมเพราะว่าทั้งน้องเตอก็สิไปนำกันเด้เนาะ ก็บ่ต้องห่วงพี่น้อยอ้ายเพิ่นก็ ไปเพิ่นก็ยังสิมาอยู่เนาะ อืม เพิ่นปะน้องมะนาวบ่ได้ดอกน้องมะนาวเนาะน้องมะนาวเป็นคนดีปานนี้พี่น้องเอ้ยหาดีบ่ได้แล้วอืม
น้องบ่ได้ไปนำไปแต่ข่อยผู้เดียวข่อยก็บ่ไปนะบ่ไปเลยนะ
อืม โดยแม่นเพราะว่าน้องบ่ได้ไปนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องต้องอยู่นำแม่เด้เนาะบ่มีผู้อยู่นำแม่เด้นอนนำกัน
นี่จะได้กลับมาอยู่คือเก่า
อืมเขาว่าให้นอนผู้เดียวนี่ก็บ่กล้านอนแน่เนาะป้าเนาะ
นอนเรือนน่ะ
ด้าน แม่นอนได้อยู่บ่
ได้ดอกนอนน่ะบ่ได้เจ็บได้เป็นมาแล้วบัดตัวเองบัดคนพะยะแต่เก่า
อ๋อญาติบ่มีผู้เบิ่งเนาะ
อืมเนี่ยบ่มีผู้เบิ่งบัดบัดเจ็บบัดเป็นมาผู้ใดสิไปเบิ่งงัวผูกงัวผูกหยังว่ะ
อืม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 
เจ็บบัดเป็นมาเลยพื้นเลยที่เอื้อน้องก็แม่นก็สิชนเนาะ
อืมอืม มีแต่ว่าอาศัยลูกเต้าเฮาแหล้วเนาะ
อืม
อืม
ที่ได้โทรมาว่าให้มาบอกกันเรื่องทางขลองขลองมาไหวไม่ใช่ที่ก็ยังนำไปฮอดหน้าเขาเขาบ่มา
โอ
ป้าโช้แล้วจนบอกพูดแล้วอายกันแล้วว่ะ
อืมอืมอืม
เห็นมาก็ไรอยู่เนาะ
โดย
นี่ว่าเนี่ยเกี่ยวเขาเกี่ยวน่ะ
อ๋อไปฮอดหน้าเพิ่นเพิ่นว่ามื้อนั้นน่ะ
ไปฮอดหน้าเพิ่นผู้นั้นหมู่นั่นน่ะ
อ๋อแล้วเพิ่นว่าในใดแน่ซะ
นี่นะเพิ่นว่าทามให้ไหวให้ยังหั้นแหละ
มีแต่ว่าฮอดมื้อเพิ่นสิมาเองเพิ่นสิบ่
อืม
อืมเอาบ่เป็นหยังหรอกฮอดมื้อเพิ่นก็มาเองเพิ่นเนาะมะนาวเนาะ ถ้าฮอดมื้อให้ว่าไผก็ยากเวียกคือว่าแหละ
แบบมือมือชื่อนั่นน้องโทรไปอีกน้องมอเตอร์โทรไปอีกอะโทรไปก็ห้องฮับมันน่ะกะ
อืมอืม
แล้วยกโป้มาจักยกโป้มายังบ่จัก
<laughs> ยุกโป้มาแบบเพิ่นรับรู้หั่นแหละเนาะ <laughs> ก็บ่เข้าใจเลยแม่นบ่
บ่ใจเลยโทรไปก็บ่รับเลย
เออ <laughs> อืมไปเฮ็ดงานก็ไปบางเก้าบ่อ้าย
ไปหมอเก่านะ
โอ้งานอันส่งของคือเก่าเนาะ
แม่น
อืมเอาแล้วน้องเตอไปนำแล้วเพิ่นสิเอาคนอยู่บ่ซะ
เอา
เอาอยู่แม่นบ่
เอาเพราะว่า
อืม
สิได้โทร ไปถามหัวหน้าก่อน
อืม
มื้อแรกมามื้อแรกมาแต่หน้ามื้อแรกอีกโทร
เอาแล้วมื้อใดสิลงไปบัดนี้แล้วเกี่ยวข้าวอยู่ว่าในใด
บ่ได้เอาทำนะสองสามมื้อนี่ให้ ลูกสาวฝากเงินมา
เอาแล้วจ้างเอาบ่
คันว่านั่นก็จ้างแน่
อืม
คันว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เกี่ยวเองนำแล้วก็ให้เพิ่นจ้างนำ
อืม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  เอาแต่อ้ายคือบ่อยู่ถ้าอันเกี่ยวข้าวแล้วก่อนสิสั่งลงไป
ข่อยล่าทางนั้นมาเขาให้สองอาทิตย์เด้ ข่อยมานี่มันก็ใกล้แล้ว
อืม อืมอืมสิได้สองทิศแล้วเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่าคันเกินไปนั้นน่ะก็ย้านทางนั้นเว้าใหม่บัดนี้
อย่าเพิ่นเอาคนใหม่บ่อย่าเพิ่นเอาคนงานใหม่เนาะ
ก็บ่ว่าเพิ่นสิเอาคนงานใหม่ย้านเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเราออกเลยหั้นติ
โอ้โดยโดย อืมญาติบ่มีงานมีหยังเฮ็ดเนาะสมมุติว่าลงไปวันหน้าเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่าเครื่องอยู่พุ่นก็ ยังได้ได้เครื่องอย่างอื่นก็บ่
อืมอืมอืม
เสียดายหรอกเสียดายแต่ตู้เย็นกับเครื่องซักผ้า
อืม อืมอืมตอนนั้นมันเป็นราคาแน่เนาะมันแพงแมันบ่
แม่น
อืม ไปได้เอามาให้น้องมะนาวซักเครื่องเนาะมะนาวเนาะ
อืม
<laughs> โดย
ว่าคันอยู่เฮิงก็สิได้เฮ็ด
เสร็จเฮือนกระเทิบลงนี่นะ
เถิบเฮ็ดเถิบลงไปนี่ก่อนเถิบข้างในนี่นะ
โอ้บ่เฮ็ดเทิบแล้วเขาเฮ็ดก็เฮ็ดใหม่แล้วแหละนี่ ว่ามันคำมันเทิบมันบัด เป็นนี่ได้มัน
แล้วเฮ็ดบังแดดก่อนซ้ำซ้ำเฮาได้เฮ็ดใหม่
โอ้เฮ็ดบังแดดก่อนเนาะ
เออ
อืมเพราะมันก็แดดได้ทุกคนเลยนะเนาะมันส่องหน้าส่องตาอะไรเนาะมะนาวเนาะ
แดดแล้วตื่นขึ้นมามัน
อืม
ส่องโลด
อืมอืม โอ้ อืมเอาวางแผนไว้แล้วคำว่าบ่ได้ลงง่ายนะเฮ็ดกระเทิบนี่เนาะ
เออ
เออเออเออมันแดดช่องตอนเช้าสิได้เนาะ
เฮ็ดไปก่อน นี่แหละจังซี่แหละ
เหลื่อมหูเหลื่อมตาทุกคนเลย อืมอืมมีแต่ว่าเรื่องไหวเรื่องขอมีแต่ว่ารอพร้อมก่อนบัดนี้เนาะ
แม่นเพิ่นบ่ขอสำนะเพิ่นมาเพิ่นแต่งเลย
อืม อ๋อบ่ขอซ้ำมาแบบ ผูกแขนแต่งเลย
เออแต่งเลย
อืมโอ้ก็ดีคือกันได้แบบนั้นเนาะเพราะว่าบ้านเฮามันก็บ้านไกลเนาะ เพื่อไปเพื่อมา
โอ้ยเพิ่นสิเที่ยวไปเที่ยวมาหลายเทื่อสิสิลาเพิ่นแล้ว
อืมอืม <laughs> เอาเขาว่าเพิ่นสิแบบมาขอได้บัดฮอดมื้อแต่งมาอีกที่มันก็เวลามัน
โอ้ยก็เวลาเพิ่น
เอ่อเวลาเพิ่นมี
เออกับเวลาเฮาคือกันนั่นล่ะ
เอ่อ
พอๆกัน
มีแต่ว่ามาแล้วก็ขอแต่งเลยพร้อมบัดเดียวเนาะ
เออ
มันสั่งบ่เสียเวลาไปเวลามาพี่น้องเอ้ย ว่าบ้านอ้ายเพิ่นก็ไกลแม่นบ่มะนาว
ไกล
เออจักชั่วโมงไปฮอดนะคือว่าไกลแท้
โอ้หลายเติบแล้ว
ขึ้นรถจักชั่วจักอันโมงใช่อยู่บ้านเฮานี่ขึ้นรถตอนเช้า
เก้าโมง
ขึ้นรถเก้าโมงไปฮอดพุ่นสี่โมงแลงบ่ โอ้ก็ถือว่าหลายชั่วโมงเติบแล้วน่ะเนาะ อืมอืมอืม ไปเห็นป้าเป็นได้ป้าเพิ่นน่ะเพิ่นก็ดีนํอยู่บ่
ดีอยู่
ดีอยู่ติเป็นหน้าตาคือกันบ่กับอ้ายเพิ่น
บ่คือ
บ่คือบ่ เออ คือว่าแหละ
อ้ายอ้ายเพิ่นนี่
อ้ายก็คืออยู่
อ้ายหั่นคืออ้าย
โอ้ไม่มีพี่น้องกันจักคนซะอาเจ้า
สองก็ถามเพิ่นติ
อ๋อ
มีสอง
เออโอ้สามทั้งเจ้าเนาะ
เออที่ว่าลูกเอื้อยลูกน้องนั่นเออก็หลายคนอยู่ดอกลูกเอื้อยลูกน้อง
อืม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 
แต่ว่า เอื้อยน้องเกิดร่วมกันพ่อเดียวแม่เดียวหั่น
มีกันสามคนสองคนไอ้น้องเจ้าเนาะ
ยังสอง สามกับข่อย
โอ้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 
ว่าผู้ที่สี่นั่นก็ไปก่อนแล้ว
อืมอืม
เป็นเอื้อยเอื้อย
โดยเอื้อ
คือข่อยนี่แหละ
เอื้อยเอื้อยติดเจ้าเนาะ
แม่น ไปก่อนแล้ว
อืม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 
เพราะว่าเพิ่นคลอดลูกเพิ่นเด้ตอนนั้น
อืมอืมอืม
ก็เลยไปเลยไปกับลูกเลย
โอ้ ว่าไงแต่โดนนะบ่จักปีแหละ
หลายปีแล้วเด้ตั้งแต่ข่อย อายุข่อย จักปีวะ ข่อยบวชอยู่วัดสำนานี่
อืมอ้ายยังบวชอยู่
แม่นสิบ สองสิบสามปี
โอ้
อายุข่อยได้ตอนนั้น
โดยโดย
เป็นผ่านมานี่ก็หลายปีแล้ว
อ๋อก็ถือ อืมเพิ่นได้ลูกแรกซ้ำพระจักบ่
ลูกแรก
โอ้
ก็ไปน้ำลูกเลย
โดยโดย
แค่นี้แต่ว่าคลอดออกมา
เอาบ่ได้ไปหาหมอบ่ซะ บ่ได้ไปคลอดอยู่ห้องหมอบ่
เอาไปหาหมอแต่ว่าไปบ่ทัน ตอนนั้นก็
อ๋อ
โอ้ยทาง เห็นรถล่างแฮงบ่มีนะช่วงนั้นมีแต
โดย
่ เป็นเกวียนเพิ่นนั่นแหละ
อืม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 มันเป็นเกียนแบบเอาใส่งัวแก่น่ะเนาะ
เออ แม่น
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ไปบ่ทัน
อืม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  มีแต่ว่าปกติทั้งญาติพี่น้องเจ้ามีกันสี่คนแต่เพิ่นไปแล้วผู้หนึงเนาะก็ยังเหลือสามพี่น้องเอ้ย
แม่น เหลือสาม
อ่าบ่เป็นหยังเนาะก็แสดงความเสียใจนำสาพี่น้องเอ้ยหากะฮู้พี่น้องเอ้ย โดยมีแต่ว่าเรื่องราวของเจ้าก็มีแต่ว่าแล้วบัดนี้เนาะไอ้เนาะแล้วทัวเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็คือถ้าได้ดอไล่เนาะทุกคนเลย
แม่น แล้วเรื่องข้าวเรื่องน้ำ
อืมหากอ้ายที่บ่ได้เอาน้องไปน้ำเนาะมีแต่ว่าไปน้องชายเนาะ
แม่น
อืมทางน้องมะนาวอยู่เพื่อนน้ำแม่ จีอดได้อยู่บ่มะนาว
ได้
ได้อยู่ <laughs> โทรหากันได้เนาะอืมอืมอืม โดยก็มีแต่ให้อ้ายเพิ่นได้ตั้งมุกตั้งใจเนาะเพราะว่าความฝันเพิ่นก็มียังไก่ได้นี่แม่นบ่ มีหลายอย่างได้ที่ความฝันแม่นบ่
หลายอย่างแหล้วสิเฮ็ดนี่
เออมีอย่างในอ้ายเล่าให้ฟังเนาะ
แต่ว่าหลักๆนี่ อยากไล่นี่แหละก่อน
อยากได้เฮือนเนาะ
อยากได้เฮือนเฮ็ดเฮือนก่อน
อืม
คันมีเงินนี่ เฮ็ดแล้วแล้ว
เอาว่าง่ายก็คือเฮาสิเฮ็ดเฮือนก่อน
บ่หลายดอกส่ำมีเงินส่ำห้าหกหมื่นนี่ก็ได้อยู่แล้วเฮือน
คอยเฮ็ดไปเนาะ คอยซื้ออุปกรณ์มาเรื่อยๆเพราะว่าเสามันก็มีแล้วแม่นบ่
ค่อยเฮ็ดไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดเอง แม่น
มีแต่ซื้อ อ่าเครื่องไม้เครื่องอย่างทั้งเครื่องเฮือนนี่ซื้อพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าบางอย่างนี่ก็ยังใช้ได้อยู่ได้นี่ไม้เป็นไม้เป็นหยังนี่ก็เนาะ
แม่น นี่นี่ก็ยังใช้ได้อยู่นี่บาง
อืมอืมอืม
ตัวบางส่วน
อืมอืมอืม
โอ้ยคันใหม่อยู่หน้ามีนี่ บ่ได้ซื้อ
เอาแล้วมีอยู่ว่าสมัยอยู่นานนะมะนาว
เลื่อย
บ่มีไม้
มาใส่เองบ่มี
ลำลำนี่
บ่มีเนาะ
บ่มีใหม่
อืมอืม บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะถ้าเฮา อ่าตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดอย่างแล้วมันต้องได้นะอ้าย แล้วเดี๋ยวกับอ้ายตั้งใจขึ้นมาหาน้องเพิ่นแหละอ้ายก็ยังขึ้นมาฮอดเด้ เนาะ <laughs> เออดีใจนำสาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคันตั้งใจสิได้เฮ็ดแนวใดแล้วบ่ถิ่มได้ตั้งใจใส่ใจอยู่นั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดให้ได้เด้
อืม
สู้ซี่ได้ข่อย
คนซูซี่โอ้คนซูซี่เนี่ยได้เนาะมะนาว เออ คนเฮ็ดหันนี่เฮ็ดหันนี่บ่อดน่ะบ่ได้แล้วมีแต่ซูซี่เอาได้ถึงได้เนาะ อืมน้องมะนาวได้อดหรือบ่อดได้อยู่บ่เจ้ากล้าว่าอดบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอดอยู่บ่
อดอยู่
อดอยู่ <laughs> บ่ได้ก็ได้เนาะ
บ่ได้ก็ต้องได้แหล้วเออเออ บ่ได้ก็ต้องได้
เอออย่าว่าอย่าว่าเฮ็ดหันนี่อย่าว่าบ่อดสิดอก อืมอย่าว่าคือเกี่ยวข้าวได้เห็นว่าบัดเมื่อยยังขึ้นรถ <laughs> ว่าบ้านอ้ายบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซะอ้าย
อยู่ทางนั้นวะ
แม่น
เฮ็ดนั่นแหละ
เฮ็ดคือกันบ่
เขาก็เฮ็ดคือกัน
โอ้ได้หลายอยู่บ่ข้าวแต่ละปี
โอ้ยคือหน้าอ้ายนี่ ได้ปีหนึงสองร้อยกว่าสอบพุ่นเด้
ป้าเจ้า
หน้าเพิ่นเพิ่นไปเห็นนั่น
บ่
ถามเพิ่นติ
งามได้เข้าทุ่งหัว
โอ้ย
ข้าวละงามบ่
งาม
ป้าคำให้เจ้าไปเฮ็ดนี่ คือสิบ่ไหวได้นะข้าวต้องตั้งสองร้อยเนาะ จ้างเอานำแน่นี่
อืม
ห่วยจ้างนั่นแหละ
เออเฮ็ดผู้เดียวคนหนึ่งสองคนบ่ไหวได้เนาะอ้าย
โอ้ บ่ไหวดอก
มีแต่ แบบจ้างเอานำแน่คำจ้างอยู่พุ่นวัดหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ตัวแสนหานะ
แสนหา
อืม
จ้าง
จ้างลำจ้างเกี่ยวนี่เลย
จ้าง เกี่ยวนี่ละ
จ้างเกี่ยววันแสนห้า
อืมเออเขา ดีๆเด้นี่เขายื่นเด้นี่
เออเขา
คันเขาดมมัน โอ้ยเขาบ่เอาซ้ำ
อยากได้หลายก็หัน
เขาดม
เขาบอกเกี่ยวซ้ำ
เขาบ่เกี่ยวซ้ำ
อืม คือหลายแค่นาอายเนาะ
เขาจ้าง จ้างปิดผ่อนนี่เขาเฮงบ่เอา
โอ้
เขาดบ
เขาเป็นวันเขาอยากได้สองเซนสามเซนพอได้เนาะ
โอ้ย เป็นวันนี่ยังขี้ได้ก็สามแสนเด้อ
ป้าตัว เอานะสามะนาวเฮา
เพราะว่าเขามันดมแหม
เผาเกี่ยวนาให้มันแล้วไปหารับจ้างทางหน้าอ้ายเพิ่นพุ่นนะคือแพงแท้เนาะ
โอ้ย
พอได้เงินมาซื้อกินนี่
แม่น
คือว่าพาพออยู่เฮิงแน่จะได้อันให้เพิ่นเกี่ยวข้าว
ฝ่าวทางนี้คือกัน
พาเพิ่นนี่คือกัน
แม่น
อืมเป็นได้คือว่าเพิ่นบ่อยากมาบ่
เว้านำเพิ่นบ่เจ้าดอกบ่อยากเมื่อนะว่าซั่น
ว้าว <laughs> สิสิปะฮอนแม่เมียนผู้เดียวนี่
โอ้ย
<laughs> ที่ขาดเมื่อสองมื้อนึงกะ
ข้อยก็เลย ว่าแล้วข้อยก็เลยคิดว่าว่าคันแม่น ใบคะลองให้เพิ่นแล้วนี่แม่นเราบ่เมื่อคักๆนี่คันได้มาล่ะบ่เมื่อจังได๋ก็บ่เมื่อคักๆเลยเกิดว่า
เออ คือคือว่าคือในใจแม่นบ่
เออคือในใจข้อยดอกคือว่าโอ้ยจังได๋เราก็บ่เมื่อนี่ได้มาแล้วโอ้ยว่าจังได๋เด้
เออ เออเออ โอ้เพิ่นเจ้าชวนเรามาแล้วเราบ่อยากมาแม่นบ่
บ่อยากมาบ่ข้อยถามเพิ่น
เออ เออเออ
ว่าคันแม่นมามาอยู่ เลยได้อยู่ดอกไลเพิ่นว่าบ่อยากเมื่อ
เออ เออ
อ้าวข้อยก็เลยว่า ชอบบ่ถามไปต่อ
โอ้ <laughs> พากันเมื่อกันสองคนติ
อืม
อืม เมื่อกันสองคนพี่น้องเลย
อีกอย่างก็ทางมันมามันไปมามันไกล
มันไกลเนาะอีกอย่างมันก็มันทางมันก็ยากยากแน่เนาะ
อืม ทางก็ยากยากแน่
โดยพี่น้องมันก็คือว่าคำไปก็อยากยุ่งเฮิงเนาะ อืมมีแต่ว่าผู้แลแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำผูกขอขอผูกขอไม้ขอมือเรียบร้อยผู้แลจัง เมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นเวียกงานอยู่พุ่นก็มีเฮ็ดติบ่อ้าย
มี
อ๋อเฮ็ดหยังแหน่เวียกงานอยู่พุ่น
มีงานอยู่พุ่นเขาส่วนหลายเขาพากันขึ้นภูพุ่นแหละเลื่อยไม้เขา
โอ้ คือเรื่อยไม้เรื่อยหยังขายบ่
เออเลื่อยไม้ขาย
อืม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 
บ้านมันแม่นสิใกล้กับภู ใกล้ๆคันแม่นไปอยู่เฮิงนี่ข้อยสิพาเพิ่นไปย่างดินแถวภูอยู่ดอก
อืม โอ้บ่ได้พาไปดินใช่บ่สะไปสองมื้อน่ะ
บ่ได้ไป
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
โอ้คือบ่
ป่าใหญ่แฮงบ่ให้ไปทางใดซั่นนะโดงเกี่ยวข้าวยังบ่ให้โด
บ่ โฟนโอ้
โอ้
<laughs> เกี่ยวข้าวยังไม่ลงบ่
เออ
ป้าใหญ่ยังคักอันเนาะฮ้อบ่อยากให้ไปทางใดอันน่ะ
บ่ไปทางไหนขึ้นไปขึ้นมาว่าโอ้ยคือแพงกันแท้เด้
เออ
ถ้าก็มาเห็น
โดย เออเออเออ
คือแพงแท้ขึ้นว่า
เออ
มีแต่ข่อยแหล้วดอก
เออ
เกี่ยวซอยเพิ่น
โดย อ๋อเขาว่าอยู่เฮิงยังว่าสิพาขึ้นภูขึ้นเขาไปดินไปเที่ยวเนาะตามภูตามเขาเนาะ
แม่น
อืม คักบ่ภูเขาสูงบ่
สูง
งามบ่
งาม
ว้าบ่คือบ้านเฮาเลยเนาะ
คือบ้านเฮา
บ้านเฮาบ่มีเนาะบ้านเฮา
อืมบ่มีแนวบ่เห็น
เออไปพูดว่ามีภูมีเขาพี่น้องเลยฟ้า มีโอกาสก็อยากไปดินไปเที่ยวอยู่นี่เนาะ อืมค่ารถเท่าไหร่ก็อ้ายไปฮะ
นั่งรถตู้นี่ผู้หนึ่งแสนหา
โอ้สองคนสามแสน
แต่ตอนกลับมาพาเพิ่นนั่งรถเมล์
เท่าไรรถเมล์
สองแสน
รถเมล์สองแสน รถตู้แสนห้าโอ้
แต่ว่า รถตู้มันพอไหวกว่า
อ่าเพราะว่ามันไม่ได้จอดเด้เนาะ
แม่น
รถเมล์ว่าเที่ยวจอดเด้
รถเมล์ก็จอดก็บ่ได้จอดเอาคนก็จอดเอาเครื่องเขาฝาก
อืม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  โอ้อ้ายคือบ่นั่งรถตู้คือเก่าใช่
มันก็เสียเวลาไปนำ
รถตู้อันที่อ้ายขี่ไปนะเอาเบอร์เพิ่นไว้นะ
คิดว่ารถตู้นี่ อยากเพิ่นเมื่อยแต่ตัวเองยังเมื่อยอะนะ
อืมอืมอืม
คิดว่าอยากพักผ่อนแหน่ก็ปานนั้น
อืมพอเขาขี่รถเมล์มันบัดชี บนพักผ่อนหยังมันก็สำบายเนาะ
เออพักผ่อนสบายเพิ่นเพิ่นนอนเด้
อืมเมื่อยบ่ขี่รถ
เมื่อย
นั่งรถไกลเมื่อยเนาะ เออคนบัดคนเป็นพยาธิอยู่แล้วพี่น้อยเนาะเพิ่นแบบเมื่อย <laughs> เออคือสิเช้าคักแล้วแม่นบ่พยาธิพะเยาเช้าคักแล้วบ่
ก็ไคแน่อยู่
ยังชักยาคือเก่าบ่
จัก
อืมมีแต่อ้ายเพิ่นได้เนาะคอยหาเงินแล้วก็ส่งมาบ่มีก็ อ่าคอยฝากมาก็ซื้อยาเนาะ
บ่มีก็หาแหล้ว
อืมคอยเป็นคอยไปอ้ายเนาะเป็นกำลังใจอยู่ร่วมกันแบบนี้แหละ
อืม แม่น
เฮ็ดได้ซะ เฮาได้รับผิดชอบกับชีวิตเพิ่นแล้วนะเฮาก็ดูแลเพิ่นไปหั้นแหละ เพราะว่าเราก็เป็นคนแบบนี้แหละอ้ายคืออ้ายเห็นนี่แหละ อืมบ่ค่อยปากปากบ่ค่อยเก่งจะว่าบ่เคยให้จำจักกะแต่อยู่ร่วมกันนี่
อืม
ยังบ่เคยให้กันจักเทื่อบ่เออเด้เนาะ ถือว่าเพิ่นก็เป็นแบบ ผู้ใหญ่และอ้ายเพิ่นก็รู้จักอดรู้จักหยังเลยเด้ อืมอ้ายเพิ่นเป็นผู้ใหญ่
อืม
เขามีปากมีเสียงเพิ่นก็จักอดได้นี่นะ คำเด็กน้อยกับเด็กน้อยเอากันนี่ห้วย ปั้นใส่กันดูได้ฮะเชื่อข่อยบ่
เออ
<laughs> เอาดีแล้วไอ้เนาะ
เพิ่น เพิ่นบ่ปากอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นเว้าสายตาเพิ่นนั่นข้อยเบิ่งโอ้ว่าคักแท้
เออ บ่สายตาเรามันเป็นสายตาแบบนั้นแต่เก่านะ
บ่เพิ่นอยากหายเฮาหั่นนะ
อ๋อเพิ่นบ่ใส่อารมณ์แต่ใส่สายตาเอา
เออเพิ่นเออใส่สายตาแต่ว่าข้อยบ่อันนี้ดอก
บ่ <laughs> บ่อ๋อต้องใส่สายตาบ่
แบบนี้แต่เก่า
<laughs>
คันเพิ่นสิเว้าข้อยลบโลดแหละ
บ่โอ
อ๋อล้บโลดลบก่อนโลด
อืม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 บ่บ่แล้วก็คำว่าเฮาสิตอบโต้กันบ่ยันมีเรื่องเนาะมีแต่ว่าต่างแบบ
เออ อ่ะ
กะว่าผู้หนึงใจขึ้นน่ะก็เฮาก็ลบไปนำหั้นนะทุกคนเลย
แม่น ลบไป
อืมแบบนั้นน่ะดีที่สุดแหละอ้ายเนาะ อืมอืมอืมป้าสามีแต่ว่าทางเฮาสิได้กลับปะเนาะสะเนาะมีข่าวดีจังใดก็ค่อยว่ากันเนาะมะนาวเนาะ อันนี้ก็แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนพอดีแล้วเอ้ยก็แล้วเกี่ยวข้าวก่อนช่าง มาเฮ็ดเวียกอิหยังซอยก็สำบายบ่ต้องห่วงข้าวน้ำ เนาะเออให้อ้ายเพิ่นไปหาเงินก่อนช่วงนี้ก็เงินขาดกระเป๋าแล้วช่วงนี้มาลนได้ <laughs> เนาะจะว่าสิบ่มีเงินลงใช่บ่จักบัดนี้
ขาดแล้ว เออ ขาดแล้วบ่มีเงินดวงซ้ำถ้าได้ลูกสาวฝากมาแล้วก็สิปะไว้เพิ่น
เออ
เพิ่นสิจ้างเกี่ยวข้าวคนเกี่ยวข้าวนำบ่หรือจั่งใดแล้วบางทีก็สิบ่ได้จ้างดอกเพราะว่าซ้ำที่ได้ไปก็สิยังน้อยแน่
เออ เออเพราะว่าก็คือว่ายังบ่หลายปานใดแม่นบ่
อ่า ยังบ่ได้ปานใด
ดูลาไป
อืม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 โดยโดยโหย
ให้เพิ่นคอยเกี่ยวไป
หาวเงือบหาวเงยพี่น้องบ่ได้นอนบ่คืนนี่ฮะ
นอน
คือหาวแท้ <laughs>
เมื่อยเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดจั่งใด
เคยเคยนอนเว้นนะ
เออเคยนอนเว้นเลยเนาะอืมอืมอืมอ่าอ่าสาพี่น้องเนาะป้าสกลับก่อนเลยซะเด้อเนาะอ่าสบายดีโดย
อ่ะ สบายดี
เดี๋ยวโอเคป้าพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้ทางสาวไร่กะ ลงมาตารางแล้วเนาะตอนนี้ก็สิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยมาโอบมาลมมาถามทั้งน้องมะนาวเพิ่นเนาะเป็นยังไงไปบ้านปู่บ้านย่าเนาะว่าซั่น โดยน้องเพิ่นก็ว่าคักอยู่ว่าซั่นเนาะโอเคอยู่ว่าซั่นไปแต่บ่อยากมาว่าซั่นเนาะทุกคนเลย โดยอ่ะจังได้คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะทางตุสิทธิ์เพิ่นก็มาแล้วเนาะ อ่ะไปก่อนสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ